ฉันคิดถึงจุดจบของชีวิต มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญกับความตาย แต่ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดมีโลกหลังจากนั้นมันคือสวรรค์และนรกสวรรค์เป็นสถานที่ที่สวยงามมีความสุขและรุ่งโรจน์ชั่วนิรันดร์ แต่นรกเป็นสถานที่ที่ไม่มีความสุขชั่วนิรันดร์ พระคัมภีร์กล่าวว่า ถูกกำหนดไว้สำหรับมนุษย์ที่จะตายครั้งหนึ่ง และภายหลังการพิพากษา เมื่อวันที่ หก สิงหาคม พอศอ สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด มีการทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมา ประเทศญี่ปุ่น หนึ่งสัปดาห์ก่อนที่ระเบิดปรมาณูจะถูกทิ้ง สหรัฐอเมริกาได้แจกใบปลิวคำเตือนว่าจะมีการทิ้งระเบิดปรมาณู คนจำนวนน้อยมากที่เห็นคำเตือนและเชื่อว่าได้หลบหนีและรอดชีวิต ส่วนอีกสามแสนคนที่ไม่เชื่อคำเตือนและไม่วิ่งหนีก็ถูกไฟคลอกตายในสามวินาที ต้องไปนรกต้องทำยังไง คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยแล้วต้องทำยังไงถึงจะได้ขึ้นสวรรค์ เราต้องเชื่อในพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระเยซูตรัสว่า เราเป็นทางนั้นเป็นความจริง และเป็นชีวิตไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากมาทางเรา มีคริสตจักรที่ดีจริงๆสำหรับผู้ที่ไม่เคยไปโบสถ์ คุณรู้สึกลังเลที่จะไปโบสถ์เป็นครั้งแรกหรือไม่ อย่ากลัวจงกล้าหาญและก้าวแรก พระองค์จะนำคุณไปสู่ชีวิตใหม่ที่ได้รับพร สำหรับผู้ที่เชื่อแต่ท้อแท้ พระเจ้ายังคงรอคุณอยู่และไม่ลืมคุณ และเขายังคงเตรียมต้อนรับคุณด้วยความรักมั่นคง เราขอเชิญคุณ